Oh my god ฟิสิกส์ทุกสิ่งที่ควรจะขยับได้มันขยับได้
แต่ดูดิ มันมียิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยโครงการของลุงเว่ยเนี่ย <laughs> สุ่มเลยแล้วกัน ไม่รอ ไม่รีลง ไม่รีรอแล้ว อ๋อสวัสดีครับ ไม่ได้พบ กันนาน ห่างหายกันไปนานครับ กับการ ทำคอนเทนต์กาชา ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคอนเทนต์อื่นมาเลย <laughs> โอ้โห ไม่ว่างเลย แล้ววันนี้ก็มาถึง patch 5.4 แบบเป็น patch ที่ นะโบเข้านะ เฮ้ย
やっと会議室から出られました。
Oh my god ฟิสิกส์ทุกสิ่งที่ควรจะขยับได้มันขยับได้ มีน้ำหนักอย่างที่มันควรจะเป็นฟิสิกส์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 
คือผมกำลังลังเลอยู่ว่า ไอ้คือ ถ้าพูดถึงการสุ่มอะผมว่า patch เนี่ย ผมสุ่มได้ แต่ ประเด็นคือมันไม่ใช่ว่าจะสุ่มได้หรือสุ่มไม่ได้ patch นี้ ประเด็นคือไอ้ patch หน้าเนี่ย ไอ้ patch หน้า ถ้าคนเล่นฮงไกผมก็คงคิดว่าคงไม่มีใครไม่รู้หรอกมั้งว่าตัว patch หน้าอะไรเข้า <laughs> คือแบบ patch หน้ามันเป็น patch ตรุษจีนด้วยครับ คือแบบว่ามันมีทั้ง costume มีทั้งตัวละครแล้วแบบ โอ้โหมันหมายกอดมากคือสอ S ตัว S 2ตัว2 patch ติดกัน ปกติอ่ะมันจะเป็น S patch หนึ่งแล้วไอ้ patch หนึ่งจะเป็นตัว A มาแซมให้เราพักบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่คือ นะโบมาเสร็จปุ๊บไอ้ patch หน้าก็มาทันทีเลยโอ้โหคือ มันเป็นการระเบิดเหมืองเพชร ที่เราดองกันมา ผมกำลังลังเลอยู่ว่าโอ้โห ผมกำลังลังเลอยู่ว่า แต่ดูดิ มันมียิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย โครงการของลุงเว่ยเนี่ย <laughs> โอ้โห เอาไงดีวะแต่ผมคิดว่าอาวุธไม่น่า โอ้ย คือถ้าใครรู้ว่าแพทหน้าตัวอะไรมาเนี่ยผมจะเอาตัวนั้นฟูนะ ผมตั้งใจว่าจะเอาตัวนั้นฟูครับอ่ะ สักหน่อยนะคือถ้ามัน พูดยากว่ะ เอางี้ โอ้ย อ้าวผมเชื่อว่าผมเก็บเพชรทัน สุ่มเลยแล้วกัน ไม่รอไม่รีลงไม่รีรอแล้ว นะผมนะโบเด็กมานะโบเด็กมาอีกแล้ว โอ้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มาแล้วครับหมดไปแล้ว เอาวะ คือกดไปนี่กุมหัวไปด้วยคือแบบ เราเห็นแพทหน้าแล้วอะแต่เราก็ยังจะกดเพราะว่าความเป็นน้าโบนะครับ โอ้ โอ้ขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละ โอ้ โอ้โห ตัวละคร3ตัวติดอะ โอ้โหว่า60โลเลยเหรอ เอาวะไหนๆก็มาไหนๆไหนๆก็ มาขนาดนี้แล้ว ไม่เป็นไร ผมคิดว่าถ้าแพทนี้ผมไม่ได้นะโบผมก็จะดองการันตีไป แปลแพทหน้า โอ้โหไม่เป็นไรโอ้ยมันเกลือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ ลดการันตี เนี่ยนะโบจริงด้วย โอ้โหนะโบจริงด้วยนะโบเด็ก เกลือยับเกลือยับ รัวๆครับ ผมเริ่มหน้าซีด ผมเริ่มหน้าซีดแล้ว โอ้โห ทองเล่ก็มาบ่อยเหลือเกินเอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้สุด เอา โอเค เอา เลื่อนขั้นก่อนไปกลับไปสุ่มต่อ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ผมว่านี่คือ การเกลือ นี่ไงได้คนละครึ่งแล้วเนี่ย โอ้นะโบ ใจร้ายไปไหมเนี่ย โอ้นะโบใจร้ายมากเลยอ่ะโอ้ my god โอ้โหได้เศษนะโบมา โอ้การันตีใน23ครั้งเลยเหรอ การตี23 ครั้งครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผม
2,000 years later.
มาลองกันอีกที แม่ เฮ้ย จากเท่าไหร่วะ จาก90กว่าครั้งใช่ไหม เหลือ22ครั้งแล้วเหรอ โอ้โหนะโบ นะโบนี่จะทำผมหน้าซีดขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะนะโบนะ คือแบบว่าจะข้ามอยู่นะครับ แต่แบบ ทำไมกัน ทำไมกัน ผมไม่รู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างว่าแบบ ว่าจะข้ามอยู่นะ แต่ทำไมกัน <laughs> ทำไมมันเราต้องมาเจ็บอะไรหนักกันขนาดนี้ โอ้ ขอร้องอ่ะนะนะโบ นะโบ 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 รู้ไหมที่ผมทำเพื่อน้าขนาดนี้นี่ ผมทำเพราะ เอาไปว่าผมไม่พูดแล้วกัน <laughs> ผมทำเพราะอะไร ผมไม่พูดแล้วกัน อ่ะ ผมได้นะโบแล้วครับ ผมได้โลที่เท่าไหร่วะ โหแล้วกลับมา99การันตีวาคิเลียใน99ครั้ง เท่ากับ แพทหน้านู้น ผมจะต้อง เก็บเพชรให้ได้อีกประมาณ 20,000 เพชรอย่างต่ำ เพื่อจะสุ่มไอแพดหน้าให้ได้ฟูนะ ไอแพดหน้านี้ใครเล่นก็รู้อยู่แล้วแหละผมก็ไม่พูดแล้วกัน คือประเด็นอะเมื่อกี้เนี่ย ผมได้นี่มาแล้ว เนี่ยผมได้นี่มาแล้วอะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสติ๊กมาใช่ไหม เล่นกิจกรรมได้อีกหนึ่ง เท่ากับผมได้ มาแล้ว2เซตหนึ่ง2ชิ้น ขออาวุธพอ ขออาวุธพอ อาวุธไม่ออกพอแล้วการันตี10ครั้งเนี่ย นะ ขอร้องอ่ะ นะ ไม่อยากเก็บเยอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โห ดีครับ ดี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  มันมี6ดาวอย่าเพิ่งล็อกแล้วกัน โอเคครับ ผมก็ได้อาวุธเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ย ก็จะถือว่ามันไม่เกลือนะ ถ้าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าโหได้อาวุธปาน2ตัวอีก อุ้ยกด เอ้า กดผิด โอ้โห นี่เอาอะไรเนี่ย เอาปานเหรอ โอเคครับ เท่ากับนะโบผมฟูแล้ว ผมฟูแล้ว เท่ากับไม่ต้องแบบอันนี้เลยอะ ฟูแบบไม่มีอะไรกั้นอะ แต่ คือเราได้ตัวใหม่มาแต่ทำไมรอบนี้มันดูแบบมันดู <laughs> มันดูรู้สึกหน้าซีด ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรมา patch หน้าเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรมา patch หน้ามันก็คงเป็นคอนเทนต์ที่มันดูเฮฮานะครับแบบการสุ่มกาชาหูนะโบครับนะโบโตแล้วดูดีคือลือมากๆเลยนะ
โอ้ my god ฟิสิกส์ทุกสิ่งที่ควรจะขยับได้มันขยับได้ มีน้ำหนักอย่างที่มันควรจะเป็น
มาเจอ patch หน้านี่คือแบบ my god โอเคเท่ากับผมมี เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เล่นกิจกรรมแล้ว patch นี้ ผมบอกเลย ใครอยากจะเล่นฮงไกครับไม่ต้องคิดไม่ต้องรีรอแล้วเพราะว่าเล่นเกมนี้คุ้มมากๆครับ มันเหมือนเป็นการเล่นเกมในเกมอีกทีหนึ่ง เราจะไปดูบทสิ้นหายนะฮงไกกัน โอ้โหเริ่มมาก็ cutscene เลย เอาว่า คือตอนนี้มีแผนที่ใหม่มาครับเป็น Open World ครับแบบเล่นฮงไกนี่ไม่ว่าจะแบบเป็นเกมลงด่านที่มี Open World แถบมานี่ผมบอกเลยคุ้มโคตรคุ้มเล่นเกมนี้ไม่ต้องเติมก็ คุ้มเหมือนกันครับคือแบบเล่นเสพเนื้อเรื่องอ่ะคุณก็ได้ทั้งโหมดลงด่านได้ทั้งโหมด Elysian Realm ได้ทั้งแบบโหมด Open World โหไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วครับมาเล่นเถอะครับน้องแบม
ふむふむ。
เห็นเธอขยันแบบนี้ฉันก็เริ่มฮึกเหิมมาแล้ว
努力するあなたを見てたら、私もたぎってきました。
แต่สิ่งที่ผมทำให้ผมเจ็บช้ำคือนะโบแม่งเอาเกือบการันตีครับ แบม จัดการหน่อยสิลูก
ああ、廃墟の剣。習得モード。アルティメットブレイド完全解放。フィールド展開。0019殲滅モード起動。ファイナルショット。